สวัสดีครับ รุ่งอรุณของวันจันทร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ อัปเดตร้อนหนาวฝน กับดนกันครับพี่น้อง ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพเมื่อวานเนี่ยครับพี่น้องฝนตกหนักต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในที่ราบลุ่ม ของบ้านเรือนในพื้นที่บ้านตะคุนะฮะอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็คงไม่ทันตั้งตัวแหละครับจึงต้องเร่งขนของกันทุลักทุเลแบบนี้ฮะ ใครจะไปคิดนะฮะถึงว่ามีฝนในฤดูร้อนจะสาดน้ำใส่ได้มากในระดับนี้ฮะ แล้วก็ที่เห็นในคลิปนะฮะภาพต่อไปก็คือเป็นโมเดลพยากรณ์หรือแบบจำลองของ จี เอฟ เอส นะฮะค่ายอเมริกา ในระยะยาวถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่จะถึงเนี่ยฮะ ก็จะเห็นการคาดหมายให้พายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิกนะฮะอีกแล้วนะครับอีกแล้วนะครับท่าน ดูสิครับเลขความกดในศูนย์กลางที่ เลขความกดอากาศศูนย์กลางมันหมุนติ้วๆนะฮะให้อยู่ในระดับใต้ฝุ่นเลยทีเดียวเวอร์ไปไหมครับพี่น้องก็เป็นสิ่งที่เราต้องพิสูจน์กันนะฮะแต่ที่เห็นใกล้ๆจะๆก็คืออะไรครับที่ผ่านมาคือหย่อม หย่อม L ฮะ เก้าสิบ บี ฮะในทะเลอันดามันซึ่งผ่านมาไม่กี่วันก็ไม่ได้พัฒนาไปถึงไซโคลนไม่ใช่หรือ ในขณะที่โมเดลค่ายดังฮะคู่ขนานอย่างยุโรปหรือ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอส ก็ยังคงให้เป็นพายุหมุนเขตร้อนในระดับ Depression นะฮะครั้งนี้ฮะมีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันเหมือนกันนะครับพี่น้องแต่เห็นนะแต่มันเป็นโมเดลระยะไกลฮะแม้ว่าจะต่างกันในเรื่องความแรงของความกดใกล้ศูนย์กลางหรือระดับพายุฮะแต่ทิศทางทิศ แต่ทั้งนี้ทิศทางทั้งหมดนะทั้งมวลเราก็ต้องดูฮะดูอะไรครับพี่น้องดูพื้นลมเป็นหลักอีกนั่นแหละครับพี่น้อง โดยเฉพาะพื้นลมในระดับห้าร้อยเฮกโตพาสคาลนะฮะ เอช พี เอ ฮะหากยังคงพัดมาทางตะวันออกเหมือนอย่างทุกวันนี้ฮะคือไปทางญี่ปุ่นหรือขึ้นไปทางจีนนะก็แล้วไปนะแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนใจเปลี่ยนทิศทางพัด กลับทิศทางมาทางตะวันตกก็เป็นปัจจัยหนุนฮะนำให้พายุนั้นเป็นอะไรครับลงทะเลจีนใต้อันนี้แหละครับต้องมาลุ้นกันถึงบ้านเราหรือไม่นะฮะ แต่หากว่าพัดแบบนี้ฮะพัดแบบกลับทิศทางที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับที่อะไรครับพี่น้องก็คงจะเริ่มฤดูฝน ได้ในเร็ววันก็คือประมาณปลายเดือนนี้นั่นเองแต่ก็ซึ่งก็ ก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะกลับทิศทางหรือไม่ฮะซึ่งฤดูฝนของประเทศไทยนั้นปัจจัยหลักก็คือลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่ง เริ่มมีมาแล้วฮะจากการเหนี่ยวนำของพายุฮะพายุไซโคลนหรือหย่อมความกดอากาศ ต่ำ เก้าสิบ บี ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะฮะและอีกหลักหนึ่งก็คือคลื่นกระแสลมนะคลื่นกระแสลมที่พัดผ่านตอนบนของประเทศไทยเรานั่นเองก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรฟังครับเพื่อติดตามวางแผนกันต่อไป อัปเดตสายฝนกันต่อฮะในวันนี้นะวันที่ห้าเมษายนจนถึงสงกรานต์เลยนะฮะคาดว่าฝนนั้นก็จะยาวๆต่อเนื่องฮะดังนี้นะครับพี่น้องเป็นวันๆไปนะ วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยสามวันนับต่อจากนี้นะฮะกุญแจดอกหลักนะ กุญแจดอกหลักดอกปัจจัยฮะยังคงเป็นคลื่นกระแสลมตะวันตกที่เคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนฮะสวิงลงมานะฮะขณะนี้ซึ่งทำหน้าที่ประสานกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดหอบนำความชื้นเข้ามาในทุกวันทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องฮะ และก็พายุฤดูร้อนในบางพื้นที่โดยช่วงต่อไปนี้พื้นที่ภาคเหนือ ก็จะมีฝนโปรยปลายฮะฝนโปรยปลายถึงฝนหนักมากกว่าภาคอื่นฮะแล้วก็มีฝนต่อเนื่องนะฮะที่ภาคกลาง ภาคตะวันออกและอีสานล่างฮะตามกรอบสี่เหลี่ยมนะที่เท่าที่พี่น้องเห็นดูในคลิปนะฮะ ระวังฮะก็คือน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่นะฮะหน้าร้อนก็เกิดน้ำท่วมได้นะครับจากตัวอย่างข้างบนส่วนภาคอีสานด้านตะวันออกและภาคใต้ตอนล่างครับฝนก็จะลดลงนะถึงกับไม่มีเลยในบางแห่งนะฮะ ก็คือประมาณนี้ในวันที่แปดฮะถึงวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่วัน ลมใต้ก็ยังคงพัดหอบนำความชื้นจากอ่าวไทยฮะมาบนบกอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้ในทุกภาคนะฮะและท้ายนี้ครับพี่น้องจับตาช่วงสงกรานต์ฮะสงกรานต์ในวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เมษายนฮะ จะมีมวลอากาศเย็นนะแผ่ลงมาอีกระลอกหนึ่งฮะ แล้วก็จะปะทะช้อนอากาศกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งพัดนำความชื้นเข้ามาพัดสอบนะครับลักษณะเช่นนี้ตามทฤษฎีตามลูปมาแหละครับพี่น้องพี่น้องทราบกันดีอยู่แล้วก็จะทำให้เกิดพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ สรุปแนวโน้มฝนดีฝนยาวฮะต่อเนื่องในทุกภาคจากวันนี้ไปนะครับพี่น้องคนไหน ผมเห็นบ่นจังไม่มีฝนในพื้นที่ตอนนี้ไม่ทราบตกหรือยังฮะ เพราะว่าอะไรนะครับเห็นบ่นว่าเพราะมีอะไรครับตัวกาลีอะไรแบบนี้ฮะช่างคิดจริงๆใจร่มๆนะครับประเทศไทยไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับและที่สำคัญไอ้ที่ไม่มีจริงๆนั่นคืออะไรครับพี่น้อง ความชื้นในพื้นที่ที่ท่านอยู่แหละครับน้อยมากจนไม่สามารถจะยกระดับให้เมฆแทง ยอดก่อฝนได้นั่นเองครับพี่น้อง ก็ความจริงก็มีประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับ